โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วผมนะนี่อยู่ผมฟรีโต้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับที่มีชื่อเซิร์ฟว่า Alonecraft นะครับผมนะก็ตอนนี้ผมก็ได้ล็อกอินเข้ามานะครับผมเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะทุกคนเป็นเซิร์ฟแนว Survival 1.19 ไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปที่ spawn เซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับนี่ก็นี่ครับก็จะกดตรง Netherite เอ๊ะ Nether Star ครับทุกคนแล้วก็นี่มันจะขึ้นว่าเป็นรูปบล็อกดินนะครับแล้วกดเข้าไปเลยนะครับผมโอเคพอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะจ๊ะเหมือนเมื่อกี้มันจะมีเราโหลด resource หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนี่ไงโหลด resource pack นะครับเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงมันค่อนข้างที่จะบังหน้าจอนะครับโอเค rs alone ทุกคนพอเข้ามาแล้วก็ทับ rs alone ใครที่โหลดไม่ได้พิมพ์อ๋อนี่ไงใครที่โหลดไม่ได้ก็พิมพ์นี่ครับทับ no นี่ทุกคนโหลดไม่ได้ก็คือต้องไปปรับตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งผมลืมปรับนะครับผมขออนุญาตไปปรับแป๊บนึงโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ไปปรับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่พอเข้าเซิร์ฟมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็จะเป็นการโหลด Resource Pack นะครับนี่ครับทุกคนตอนนี้ก็โหลด Resource Pack เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเห็นว่าฟอนต์เปลี่ยนไปนะครับก็เข้ามาแล้วเขาก็จะพูดว่าแชทนะครับก็ขึ้นว่าขอรางวัลประจำวันคุณยังไม่รับรางวัลเลยนะครับกดเพื่อรับได้นะจ๊ะนี่วันที่1ก็ได้เป็นกุญแจอะไรสักอย่างมึงมานะครับผมโอเคเข้ามาแล้วก็จะเขาก็จะเขียนว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว Survival ตีมอนสร้างบ้านทำ quest นะครับ quest เยอะมากเลยทางเซิร์ฟเวอร์มีการอัปเดต quest ทุกวันอาทิตย์นะครับใครที่มีปัญหาก็ทับคำสั่ง help ได้นะครับเซิร์ฟก็จะบอกเรามาประมาณนี้นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็น Discord นี่เป็นกิจกรรมนะครับอัดคลิปลง YouTube ความยาวไม่น้อยกว่า 5 นาทีนะครับรับไปเลย 50,000 บาทในเกมแล้วก็ Protect นะครับผมในเมื่อเป็นเซิร์ฟสร้างบ้านมันก็ต้องมี Protect นะครับเอาไว้เพื่อกันบ้านเนาะนี่ก็เป็นคำสั่งพื้นฐานก็จะบอกเรานะครับผมนี่คำสั่งพื้นฐานก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนก็เซิร์ฟนี้ก็จะเน้นเรื่องระบบ การฟาร์มของตีมอนในวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเลือกเพศกันก่อนเนาะเป็นเพศชายนี่เลือกเพศชายไปเลยคลิกที่ตัวผมเพื่อวาร์ปลงไปสำหรับโอเคทุกคนนี่เราต้องวาร์ปลงไปใช่ไหมโอเคครับทุกคนนี่ถ้าใครที่ขี้เกียจเดินนะครับนี่คือไอเทมฟรีอ๋อบัตรออนไลน์ได้รับทุก15นาทีน่าเด้งเข้าตัวมานะครับแล้วก็สามารถเอามาแลกไข่ไก่และไข่ไก่เอามาแลกชุดเกราะเซตออนไลน์ได้อันนี้เป็น event star รับของรางวัลประจำวันที่เรารับกันแล้วนะครับนี่เขาบอกว่ารับต่อไปก็คือ23ชั่วโมงนะก็จะมีบอกด้วยซื้อกุญแจธรรมดากุญแจนี้ทำอะไรได้ทุกคนเดี๋ยวเราต้องเดินดูก่อนนะครับนี่เป็นแฟชั่นชุดผลไม้อ๋อนี่ต้องสุ่มใช่ไหมซื้อกุญแจกล่องสุ่มที่นี่อ๋อนี่คนมันต้องเข้าเว็บไปนะครับซึ่งเราไม่มีตังค์นะครับอาจจะไม่ได้สุ่มโชว์อันนี้จะเป็นชุด กิจกรรมนะครับชุดกิจกรรมนะนี่แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นเติมเงินคูณ2อันนี้เป็นกล่องสัตว์เลี้ยงครับทุกคนก็จะมีเป็นพวกคลังสัตว์เลี้ยงอันนี้ร้านขาย protect นะซื้อ protect ได้ที่นี่เลยนะจ๊ะเงินก็ได้จากการหาของไปขายนะครับอันนี้เป็นตลาดโลกตลาดโลกตอนนี้คือยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาเล่นนะแต่ก็เนี่ยก็จะมีคนเอาของมาขายเช่นที่เสกหมู พวก enchant book อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นอ๋อนี่เป็นที่ enchant ฟรีแล้วก็ exp ฟรีนะครับผมโอเค ได้ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ EXP เดี๋ยวผมขอลองเดินหาแป๊บว่ามันมีอะไรบ้างนี่ช่างตีเหล็กอันนี้คือคนที่รับซ่อมของนะครับนู้ทุกคนดูดีขึ้นนะด้านซ้ายด้วยเป็นแชทนะน่ารักดีนะครับอันนี้เป็นระบบฝากเงิน ATM เผื่อแบบว่ามันมีระบบเงินหายนี่เป็นร้านค้าเซิร์ฟเวอร์นะครับนี่ก็จะขายของตามความหายากความต้องการของตลาดนี่โซน quest โซน quest ต้องเดินตรงไปนะครับไหนเอ่ย quest ผมเห็นตรงนู่นอะไกลๆอ๋อนี่ไงโซน quest ครับนี่ quest ดาบนี่จะบอกความยากด้วยว่าเป็นความยากระดับง่ายอันนี้เป็น wooden sword ที่จริงมันเป็นอย่างอื่นแหละนะครับนี่ quest อุปกรณ์นี่เห็นไหมทุกคนมันจะเท่กว่าเดิมนะอุปกรณ์ของเราแบบมีหลากหลาย quest นะครับทุกคนตรงนี้เห็นปะมีเยอะมากก็จะบอกความยากด้วยเช่นอันนี้ก็คือจะเป็นปานกลางอันนี้เป็น quest ดาบนะครับนี่เป็น quest ดาบโอเคเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปที่เดิมกันก่อนดีกว่านะครับผมไปที่เดิมกันดีกว่าครับทุกคนเฮ้ยในที่สุดก็กลับมาถึง spawn แล้วนะครับผมโอเคมาเรามาเลื่อนดูดีกว่าว่ามีอะไรต่อนี่คือเลือกอาชีพทุกคนเรามาเลือกอาชีพกันดีกว่าผมจะเป็นอะไรดีทุกคน brewer คืออะไรไม่รู้นะครับอ๋อเนี่ยกุญแจเปิดตรงนี้ใช่ปะทุกคนนี่เห็นปะมันจะสุ่มของได้นะครับกุญแจที่เราได้รับออนไลน์แบบว่าเข้าเซิร์ฟมาแล้วก็ได้รับแล้วนะครับเอ๊ะสุ่มอะไรนานมาก ได้เป็นบล็อกดิน <laughs> ก็มีถึง epic นะครับแต่ว่าผมค่อนข้างที่จะ นั่นแหละทุกคนนะก็ค่อนข้างที่จะเกลือนะครับโอเคน่าจะรอบ spawn แล้วอันนี้จะเป็นโซนแก๊งนะระบบแก๊งอันนี้เช่าชั่วโมงบินอ๋อสามารถเช่าเราสามารถซื้อชั่วโมงบินได้ด้วยนะครับผมโอเคนี่คือโซน warp นะครับก็จะเป็นรูปหัวใจ Ender ก็จะมี warp event วันนี้เวลา2 ทุ่มมีโลกบอสมีโซน quest มีโซน PVP มีโซน dungeon เราจะไปโซนปกติก่อนเราไป Overworld นะครับโอ้นี่เป็นโลกหาของมีโลกหาของด้วยนะทุกคนอันนี้เราก็เข้ามาในโลกนี้แล้วซึ่งเราเกือบตายนะครับผมเดี๋ยวนะเริ่มมาฉันก็อยู่ที่นี่เลยเหรอผมต้องปีนขึ้นไปครับทุกคนตอนนี้เหมือนเราอยู่ในฤดูหนาวทุกคนมันมีค่าเงินแปลกๆอยู่ด้านบนหัวของผมนะครับมีค่าเงินมีเม็ดเงินสีฟ้าด้วยทุกคนผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะน่าจะเป็นเม็ดเงินประจำเซิร์ฟเฮ้ยแต่ว่าที่นี่มันดูแปลกๆแค่ทุกคนมันไม่เหมือนโลกมายคราฟปกติเหมือนเขาจะลงอะไรเสริมมานะครับนี่ก็จะตีก็จะมีเลือดของพวก monster ขึ้นมาด้วย creeper หรอ creeper หรอนี่เรามาอยู่ในหน้าหนาวหรือเปล่าทุกคนมันเลยแบบว่าดูหนาวไปหมดเลยตรงนั้นมีบ้านใครอยู่ด้วยทุกคนเราเจอบ้านของ เหล่าผู้คนเหรอบ้านของเหล่าผู้คนครับทุกคนเราจะเข้าไปสำรวจอันนี้มี skeleton ด้วย เซิร์ฟลื่นเลยนะครับผมเล่นอยู่ตอนนี้ลื่นมากอ๋อเป็นบ้านของ pillager ไม่นะฉันจะเจอที่อันตรายได้ไงเนี่ยฉันขอช่วยนายไปก่อนนะเพราะฉันรู้สึกว่านายน่าจะปกป้องฉันได้นะนี่ฉันมาปกป้องฉันมาช่วยนายมาปกป้องโอเคครับทุกคนเราจะขึ้นไปนะไม่รู้ว่ามีตัวอะไรอยู่หรือเปล่าเราจะถือดาบไว้ก่อนเผื่อมีตัวที่ทำอันตรายกับเราได้ไม่มีนะครับเราก็ได้โล่ของโอเคเป็นฤดูหนาวจริงด้วยไอ้นั่นคืออะไรอ่ะเฮ้ยมันขึ้นว่าบวก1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 ถ้าเราฆ่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the คุณผมจะตายผมจะตายเดี๋ยวไอ้เจ้าบวกหนึ่งวันนี้ก่อนผมที่จริงมันเป็น monster ที่ใจดีนะแต่ผมไม่รู้มันขึ้นอย่างนี้มันหมายความว่าไงวะวันนี้ก่อนสิโอ้ยไม่สู้แล้วนี่ผมตีตัวหนึ่งเกือบตายนะครับอ๋อมันคือการฮิวเลือดนะครับผมก็งงอยู่ว่าบวกหนึ่งบวกหนึ่งอะไรนี่ทุกคนตอนนี้ก็เราอยู่ในโซนของน้ำแข็งนะครับนี่มีปลาหมึกด้วยเราสร้างบ้านนี้ก็ได้นะครับทุกคนนี่สร้างบ้านนี้เห็นปะนี่คือที่บ้านของเรานะครับประมาณ10 คูณ 10ก็คือจะไม่มีใครขุดของเราได้นะในระยะ10 คูณ 10นี่คืออะไรอ่ะว้าวน่ากลัวนี่คืออะไรทุกคน Branding Iron คนมีขวดยาแปลกๆอยู่ด้านหน้าผมวะน่ากลัวมากเลยน่าจะเป็นแอดมินหรือเปล่า <laughs> เป็นแอดมินหรือเปล่าครับทุกคนเราไปโลกแบบว่าไปโลกตีมอนกันดีไหมผมจะลองพาไปโลกตีมอนดีกว่าโอเคเซิร์ฟ warp เร็วมากขอบคุณจ้าโอเคไปโอเคเราไปโลก dungeon อันนี้เป็นมอนเลเวล1 golem มี quest อยู่ตรงนี้อ๋อสามารถแลกเป็นชุดเกราะของพวกเจ้าพวกนี้ได้ใช่ไหมโอเคตรงนี้มีโกเอ้ยไม่ใช่ golem goblin ดิทุกคนซึ่งมันวิ่งเร็วมาก ซึ่งตีแรงสุดๆไปเลยด้วยมาสิ มาดิมาดิ ตีแรงแล้วไงก็สู้ฟรีโตสไม่ได้อยู่ดีอ๋อรอบนี้ก็ลินมาบวกกับเหล็กก็จะได้ดาบของกอบลินนะครับซึ่งเนื้อกอบลินเราต้องใช้ตั้ง64อันเลยเหรอว้าว64อันเป็นอะไรที่เยอะมากน่าจะยังมีแค่กอบลินหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองขอฆ่าเซตนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะลองเดินดูกันนะว่ามีตัวอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้ตีแรงอย่างที่คิดนะแต่ก็เริ่มแรงอยู่แล้วเริ่มแรงแล้วนี่คืออะไรอ่ะทุกคนมันผมงงนะเนี่ยมันแปลกน่าจะเป็นแอดมินหรือเปล่าครับ Branding Iron นี่สามารถเอาไว้ตีหัวใครได้บ้างตีหัวใครไม่ได้นะครับโอเคอย่างที่ผมคิดไว้นะครับน่าจะมีแค่กอบลินนะเพราะว่าเซิร์ฟยังอยู่ในระหว่างอัปเดตนะครับผมมาให้จับซะดีๆโอ้โหจับอย่างนี้ด้วยทุกคนดูดิผมสามารถแบบมือเปล่ากด shift แล้วก็คลิกขวาได้ด้วยทุกคนเห็นปะผมสามารถยกวัวเข้าไปด้วยทุกคนไม่ต้องมาล่อวัวแล้วดีดีดีผมชอบระบบนี้นะทุกคนนี่กด shift ยกได้เลยโอ้โหดีมากทุกคน ดีดีดีนะครับเปียจัดโอเคนะก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเซิร์ฟ Alonecraft ทุกคนเข้ามาเล่นกันได้ทุกคนนะเป็นเวอร์ชั่น 1.19 ขึ้นไปนะครับผมเป็นเซิร์ฟ Survival จะหาของง่ายด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีแอดมิน